โอเคสวัสดีครับวันนี้นะครับคลินิกห้องน้ำนะจากช่างส้วมนะในตำนานนะ เข้าดำเนินงานนะรื้อถอนตรวจเช็คแก้ไขนะ นี่ชักโครกนะฮะปัญหาที่เจอคือนี่ เวลากดนะฮะแล้วน้ำรั่วขอบโถนะฮะ จะสังเกตมีคราบเหลืองๆนะฮะจะรั่วเฉพาะตอนใช้งานนะโอเคเดี๋ยวเบื้องต้นนะฮะเราทำการรื้อชักโครกมาตรวจเช็คดูว่าติดตั้งตรง center ท่อไหมแบบไหนยังไงนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรารื้อโถชักโครกออกมานะเราก็จะเห็นหน้างานลักษณะแบบนี้นะ ระยะท่อนะฮะได้ 30.5 แล้วก็ การวางท่อตั้งแต่ตอนแรกๆถือว่าเป็นมาตรฐานนะก็คือ เสมอพื้นกระเบื้องหรือว่าสูงกว่าเห็นไหมจะสังเกตเขาจะวางท่อเนี่ยสูงกว่าพื้นกระเบื้องประมาณเซนหนึ่งไม่เกิน2เซนนะแบบนี้ก็ถูกต้องนะฮะเพราะว่า ยกสูงขึ้นมาเนี่ย เดือยเซรามิกมันก็จะเสียบเข้ากับไอ้รูที่มันสูงขึ้นมามันจะช่วยในเรื่องของ น้ำรั่วน้ำซึมขอบโถนะแต่ปัญหาที่เวลากดแล้วน้ำมันรั่วขอบโถก็คือ1ยาแนวหมดสภาพอันนี้คือสาเหตุที่1สาเหตุที่2คือนี่ ไอตัวขี้ผึ้งนะฮะ ขี้ผึ้งมันถูกย่อยสลายตามกาลเวลาตามการใช้งานมันก็เลยทำให้มีช่องว่างมีกลิ่นตีออกมาแล้วก็มีน้ำรั่วขอบโถนะโอเคเดี๋ยวแนวทางการแก้ไขนะฮะเราจะทำการใส่ตัวหน้าแปลนหรือว่าตัวแก๊สเก็บขี้ผึ้งเปลี่ยนอันใหม่นะแล้วก็ยาแนวเก็บขอบแล้วก็ทำให้มันแข็งแรงมากกว่านี้นะโอเคก็จบครับเคสนี้น้ำรั่วซึมขอบโถหน้างานเป๊ะมากนะฮะถือว่ามาตรฐานมาก ปูนหมดสภาพแล้วเห็นไหมฮะ หนาปึกเลยไม่มีติดที่พื้นติดที่โถอย่างเดียวก็เดี๋ยวสกัดออกเคลียร์ออกให้หมดแล้วก็ทำใหม่นะฮะโอเคก็จบปัญหาน้ำรั่วซึมขอบโถ โอเคขอบคุณครับ นะฮะหลังจากเลือกมารู้ปัญหาเสร็จนะฮะขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการสกัดขี้ปูนนะฮะจะสังเกตเห็นนะฮะตอนแรกขี้ปูนเนี่ยแปะเต็มเลยนะฮะซึ่ง เราได้ทำการสกัดมันออกมานะฮะก็จะให้มันเหลือแค่ตัวเบ้าของเดือยเซรามิกตัวนี้เท่านั้นนะสาเหตุที่น้ำมันรั่วคือซีลยางไม่ใช่ซีลยางไอตัวแว็กซ์หรือว่าขี้ผึ้งอ่ะมันหมดอายุการใช้งานนะซึ่งการติดตั้งที่ถูกวิธีเนี่ยไม่แนะนำให้เอาปูนหนาๆทำแบบนี้นะเพราะว่าบางทีถ้าปูนมันแข็งตัวเวลารื้อเนี่ยรื้อข้างล่างนี่จะไม่ได้โถแตกอย่างเดียวครับเพราะฉะนั้นก็คืออาจจะต้องใส่ตัวขี้ผึ้งหรือว่าปั้นปูนนะแล้วก็แค่เก็บขอบรอบยาแนวขอบโถแค่นั้นก็พอนะจะได้ไม่เสี่ยงถึง ให้โถแตกที่เกิดจากปูนมันบีบอัดแล้วทำให้โถแตกได้นะจะสังเกตเราแกะมาก็จะเป็นแก้ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะเหลือไว้แค่เบ้าเซรามิกนะ แล้วก็วางให้ตรง center ท่อ4 นิ้วที่พื้นแล้วก็เก็บขอบยาแนวก็เรียบร้อยนะครับโอเคสวยงามขอบคุณครับจบครับ ครับหลังจากที่เรา ทำท่อนู่นนี่นั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วางชักโครกลงให้ตรง center ของท่อน้ำทิ้ง4นิ้วที่พื้นเรียบร้อยนะฮะก็ประกอบสายน้ำดีแล้วก็ก่อนที่เราจะเก็บขอบยาแนวนะฮะเราก็จะต้องทำการกด flush นะฮะแล้วก็มาดูนะฮะระบบ flush ตัวนี้ของคอตโต้เป็น wash down นะฮะ ใช้น้ำ2ระบบ3ลิตรกับ 4.5 ลิตรเป็นแบบประหยัดน้ำนะครับเป็น wash down ใช้น้ำในการผลักโอเคเดี๋ยวมาดูว่า กด flush ระบบ flush wash down เป็นแบบไหนยังไงแล้วก็ น้ำจะรั่วซึมขอบโถไหมนะครับโอเคกด flush ปุ่มใหญ่มันจะมี ครึ่งวงกับเต็มวงถ้า flush มากก็เป็นเต็มวงเดี๋ยวดูนะฮะ wash down คอตโต้ โอเคนะฮะก็ถือว่าแรงใช้ได้นะเพราะว่ามันมีขยักของ โถเนี่ยเป็นตัวช่วยให้น้ำลงตรงนี้ก่อนกระแทกแล้วค่อยดันปฏิกูลออกไปอันนี้เป็นอีกหนึ่งระบบ flush นะแล้วก็น้ำประมาณ 80% จะออกจากด้านหน้าด้านหลังอีก 20% วนแล้วก็กระแทกสิ่งปฏิกูลถือว่าแรงใช้ได้นะ wash down แล้วก็เช็คดูก็ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะเห็นไหมมันจะหนีตำแหน่งเก่าอยู่ประมาณ 2-3 เซนนะอันนี้เราวางตรง center นะโอเคก็ กด flush ครั้งแรกไม่มีรั่วไม่มีซึมนะเราต้องทดสอบการ flush อย่างน้อยนะฮะ 2-3 ครั้งนะครับก็พอครั้งแรกไม่รั่วก็กด flush อีกรอบนึงแล้วก็พอมั่นใจว่าไม่มีรั่วไม่มีซึมก็เก็บขอบยาแนวให้เรียบร้อยนะครับโอเคอันนี้ก็ถือว่าจบงานแบบสวยงามครับจบปัญหาน้ำรั่วซึมขอบโถและกลิ่นย้อนกลับครับผม